ทำไม Netflix ถึงไล่พนักงานที่นินทาเพื่อนร่วมงานออกจากบริษัท ในชีวิตของการทำงานเนี่ยมันก็จะมีบ้างนะคะ ที่เรารู้สึกหงุดหงิดหรือรำคาญเพื่อนร่วมงานของเรา ซึ่งพอความรู้สึกเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยบางครั้งเราก็คงอยากที่จะระบายให้ใครสักคนฟัง แต่นั่นมันก็อาจจะเสี่ยงที่เรื่องของเราเนี่ยมันอาจจะหลุดไปถึงหูคนอื่นได้ หรือถ้าเราเนี่ยพิมพ์ระบายลงในแชทหรือว่าสื่อโซเชียลสิ่งที่เราพิมพ์ลงไปเนี่ยมันก็อาจจะย้อนกลับมากลายเป็นหลักฐานที่มัดตัวเราให้เดือดร้อนภายหลังได้เหมือนกัน เหมือนกับกรณีของพนักงาน Netflix ทั้ง สาม คนค่ะ เรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงทำไม Netflix ถึงขั้นที่จะต้องไล่พนักงานที่นินทาเพื่อนร่วมงานออกมาติดตามได้ใน Brand's Brief อี พี นี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ย BrandCase ของเรามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ค่ะ เรื่องราวนี้เนี่ยถูกเปิดเผยออกมาในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เมื่อ The Hollywood Reporter ได้รายงานว่าทาง Netflix เนี่ยได้ไล่พนักงานอาวุโสของตัวเองออกถึง สาม คน หลังจากที่มีพนักงานคนหนึ่งค่ะดันไปเห็นพวกเขาเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนร่วมงานผ่านทางแอปแชทที่ชื่อว่า Slack โดยคุณเท็ด ซาแรนดอสนะคะ ซี อี โอ ร่วมของ Netflix เนี่ยก็ได้ออกมาบอกถึงสาเหตุที่ต้องไล่พนักงานอาวุโสของเขาออกถึง สาม คน เป็นเพราะพวกเขาเนี่ยได้มีการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนร่วมงานในเชิงที่แสดงออกถึงความไม่เป็นมืออาชีพ ซึ่งพฤติกรรมนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งสองครั้ง แต่ว่าเกิดต่อเนื่องมานานหลายเดือนแล้ว และที่สำคัญเนี่ยการพูดถึงผู้อื่นลับหลังมันเป็นอะไรที่ขัดกับจริยธรรมของบริษัทค่ะ ซึ่งถ้าใครที่เคยทำงานกับ Netflix เนี่ยก็จะรู้เลยว่าองค์กรของเขาเป็นองค์กรที่ส่งเสริมในเรื่องของความโปร่งใสแล้วก็ความตรงไปตรงมาในการทำงานมากๆ ซึ่งวัฒนธรรมองค์กรแบบนี้เนี่ยนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากบทเรียนชีวิตของ ซี อี โอ อย่างคุณ Reed Hastings ซึ่งทาง Netflix เองเนี่ยก็พยายามอย่างมากค่ะที่จะแสดงออกให้ชัดเจนว่าทางองค์กรเนี่ยมีการส่งเสริมนะคะให้พนักงานทุกคนแสดงออกหรือว่าแสดงความคิดเห็นกันอย่างมืออาชีพแล้วก็สร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็น feedback จากหัวหน้าลูกน้องหรือว่าพนักงานด้วยกันเองก็ตาม ซึ่งพนักงาน Netflix เนี่ยเขาก็มักจะถามกันเป็นปกติเลยค่ะว่าฉันเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง หรือว่าคนที่เป็นคน feedback เนี่ยก็มักจะถามนะคะว่าฉันยังไม่ได้ feedback ให้ใครหรือเปล่า ซึ่งการที่จะ feedback กันได้อย่างตรงไปตรงมาและสร้างสรรค์เนี่ยคนในองค์กรจะต้องเริ่มจากการมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น แล้วก็ไม่พูดลับหลังกันก่อนค่ะ แต่ สาม คนนี้เนี่ยเขาดันไปทำอะไรที่มันขัดกับวัฒนธรรมองค์กรที่ Netflix เนี่ยพยายามสร้างมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามนะคะ คุณเทส ซาแรนดอสเนี่ยก็ได้ออกมาบอกในภายหลังว่าการที่ตัดสินใจไล่พนักงานทั้ง สาม คนนี้ออกเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะว่าพนักงานทั้ง สาม คนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆในการทำงานให้กับบริษัท แต่ถ้าเกิดว่ามองในแง่ของการอยู่ร่วมกันแล้วนะคะ พฤติกรรมที่พนักงานอาวุโสทั้ง สาม คนนี้ทำเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันขัดกับวัฒนธรรมองค์กร Netflix แบบเต็มๆ ดังนั้นเนี่ยคุณเทส ซาแรนดอสเขาก็เลยต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาดเหมือนกันในการไล่พนักงานอาวุโสทั้ง สาม คนนี้ออกค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ที่ Brand's Brief ของเราเลือกอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าจริงๆแล้วการนินทาลับหลังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีกฎหรือว่ามีวัฒนธรรมองค์กรอย่างที่ Netflix เขาเป็นหรือไม่ เพราะว่าการเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆที่เราทุกคนเนี่ยควรมีให้กับกันและกันอยู่แล้ว ถ้าชอบคอนเทนต์เนื้อหาสนุกๆแบบนี้ ตอนนี้ช่อง BrandCase ของเราเนี่ยมี Channel YouTube แยกออกมาเป็นของตัวเองแล้วนะคะ บอกเลยว่ามีเนื้อหาเรื่องราวสนุกๆอีกมากมายเลยที่ไม่ได้ลงในช่องลงทุนแมนด้วย อุ้ยตัดมันออกไปเลย
พี่บอกแล้วต้องโกนหัว
เฮ้ย
อ้าว
<laughs> ไม่ทะเลาะกับผม
ได้แสดงความคิดเห็นแบบไม่เป็นแบบ
มาติดตามได้ในเออเฮ้ยไม่ได้พอจะพูดว่ามาติดตามได้ใน Netflix งงไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยต้อง